สวัสดีค่ะ พบกันใหม่กับการดูแลลูกน้อยวัย 11 เดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จัดอาหาร 3 มื้อได้เลยนะคะ อาหาร 3 มื้อหมออยากส่งเสริมให้ทานอาหารค่อนข้างตรงเวลาค่ะ เพื่อสอนให้เด็กๆชินกับการทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ อาหารของเด็กๆวัยนี้ค่ะ วัยที่ใกล้ๆ1 ขวบเป็นช่วงทองของการฝึกการบดการเคี้ยว การพลิกลิ้นย่อยอาหารนะคะ วัยนี้หมออยากขอให้อาหารของเด็กๆอย่าปั่นตลอด อย่างเช่นเริ่มมีอาหารเนื้อหยาบข้าวสวยมาเป็นเม็ดๆราดแกงจืดได้นะคะ อย่างข้าวต้มของเด็กๆวัยนี้ไม่ต้องไปปั่นแล้วค่ะ อยากให้เขามีความ ได้ฝึกทานอาหารที่มีความหยาบๆบ้าง ยังจำเรื่องหน้าต่างทองของโอกาสของหมอได้ไหมคะ ช่วงใกล้ๆขวบเป็นช่วงหน้าต่างทองของโอกาสในการสอนกล้ามเนื้อการทานอาหารให้ทานอาหารที่มีความอยาก ลูกบางบ้านพลาดช่วงนี้ก็คือช่วงนี้เห็นว่าลูกยังเล็กอยู่ยังปั่นอาหารตลอดจนพ้นขวบน้องกลุ่มนี้เนี่ยชอบกลับมาปรึกษาด้วยเรื่องปฏิเสธอาหาร ทานอาหารยาก แล้วกว่าจะเรียกคืนสัญชาตญาณการทานอาหารได้ มักจะยาวยืดไปถึงวัยอนุบาลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ หน้าต่างทองของโอกาสทานอาหารที่มีความอยากนะคะ ลูกหลายบ้านฟันขึ้นแล้ว ลูกบางบ้านยังค่อยๆพ้นเหงือกขึ้นมานิดเดียวนะคะ ทันทีที่มีฟันตอนนี้ส่งเสริมให้เริ่มแปรงได้เลยค่ะ แปรงเบาๆนะคะ ทุกวันนี้มีอุปกรณ์ให้เลือกใช้เยอะมากเลย เป็นพวกตุ่มซิลิโคน ผ้าพิเศษที่เอาไว้เช็ดปุ่มเหงือกเด็กๆโดยเฉพาะก็ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองใช้ลองปรับดูให้ถนัดกับมือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กทารกก่อนกับหลัง1 ขวบ จะมีวิธีคิดหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ลูก1 ขวบนะคะ ความรู้สึกอุ๊ยเราก็เป็นเด็ก1คน มีชีวิตมีจิตใจมีความอยากของตัวเอง จะเริ่มค่อยๆพัฒนา เริ่มอยากทำเอง คุณพ่อคุณแม่เจอประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ อย่างเช่นเราจะป้อนอาหาร เขาจะปัดมือเราอยากทานเอง อยากทำเอง อยากเดินเอง ลูกบางบ้านจะปัดมือ ไม่ค่อยอยากให้เราจูงก็ยังได้นะคะ ถ้าเผื่อน้องๆเขาเดินแข็งแล้วค่ะ คำแนะนำก็คือยังดูแลใกล้ชิด แต่ลูกๆเนี่ยต่อให้เขาเริ่มอยากทำอะไรเอง แต่เวลาเขาหันมาเขาก็จะยังรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยถ้ามีเราอยู่ในสายตาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ การเลี้ยงดูที่เหมาะสมวัยนี้ก็คือเลี้ยงดูเขาใกล้ชิด แต่บางเวลาถ้าเห็นว่าเขาอยากทำเอง อยากลองเอง อนุญาตให้เขาทำแต่หันหลังมาจะมีเราคอยช่วยเขาอยู่ตลอดไปค่ะ นี่คือคำแนะนำในการเลี้ยงดูลูกน้อยวัย 11 เดือนนะคะ พบกันใหม่เมื่อลูกน้อย 1 ขวบแล้วค่ะ